สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
มานั่งแอบหลังบ้าน กับกำแพงแดงๆ ของเฮือนเฮา
มาปอกหน่อไม้จ้ะ นี่หน่อไม้ที่เราหามา นี่ได้บักหลายหนึ่ง สาวติ๊กสิทำเมนูหมกหน่อไม้นี่
ฮ้อนขนาดเลย
ฮ้อนอีหลี อยู่ในบ้านบ่ได้เลยจ้ะ สังกะสี
ไม่ได้
ต้องมานั่งมุมนี้
มันเป็นแนวไหนอากาศ
อยู่กับพัดลมก็ฮ้อนฮ้อน แฮ่งอยู่กับพัดลมแฮ่งฮ้อน
แม่น
ปอกหน่อไม้หมกกินแลง เที่ยงกินข้าวปุ้น นี่ เดี๋ยวค่อยแต่ง ใส่ที่ดีกว่าบ่คิด ปอกง่ายกว่า นี่แบบนี้ ปาดแบบนี้ เบิ่งหน่อไม้
แป๊บเดียวเนาะ จนแห้งเนาะ
<laughs> จนเหี่ยว แป๊บเดียวได้นี่ มาถึงสาวติ๊กก็กินข้าวปุ้นแล้วก็มาปอกเลยนี่ ปอกยากเนาะ อากาศแบบนี้ ถ้าฝนนี่คือสิแบบ คือสิคักขนาดเลย คือสิแฮงแบบ
น่าสิออกไปเคลียร์คันนาบ่กล้าออกเลย
ย่านเป็นลมแดด
มันแฮงเกิน
มันสิเป็นโรคหยังนะ ที่พี่น้องว่า
ฮีทสโตรก
โรคขาดน้ำบ่ มันฮ้อนช็อกได้เด้เนาะ
ช็อก
อันตรายจ้ะ คือเอ็ดเวียกเอ็ดงานอยู่ที่โล่งแจ้งบ่ได้เลยช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยแต่งเอา
อันตราย หน่อใหญ่ได้มื้อนี้ ส่วนมากจะเป็นหน่อที่พ้นดินแล้ว
คนบ่เข้า เพราะปกติหน่อไม้ค่ะ มันบ่พ้นดินดอก
ช่วงนี้เนาะ
แม่น ไผก็ขุดหาอยู่หน่อนางดินกัน
หน่อนางดิน
แต่เขาไปอีกล็อกนึงค่ะ โอ้ย ฮอยขุดเนาะ เฮาโชคดีที่เฮาไปแบบดอนที่คนยังบ่เข้า
หมดดอนเนี่ยเนาะ น่าจะเป็นหน่อพ้นดินเบิด
แม่นจ้ะ ผู้ใดอยากก็ทักเข้ามาเด้อ โลละ 100 บ่รวมส่ง แต่ถ้าไกลเกินสาวติ๊กก็ขอบ่รับเด้อจ้ะ ขอรับแต่แบบวันเดียวถึงแบบนี้หั้นนะ
ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึง
แม่น หน่อไม้ ย่านหน่อไม้เสีย แต่ถ้าพี่น้องบอกว่ามันบ่เสียดอก เคยสั่งหน่อสดสาวติ๊กส่งมาโลด แบบนั้นน่ะ สาวติ๊กก็พร้อมส่ง ย่านมันเสียจ้ะ สาวติ๊กก็บ่เคยส่งไกลแบบนี้หั้นนะ ส่วนมากที่สาวติ๊กส่งของ พี่น้องสิบอกว่า เออ ข้อยเคยส่ง เออ ข้อยเคยส่ง ข้อยเคยสั่ง หรือญาติพี่น้องส่งมาให้ มันบ่เป็นหยัง ส่งมาโลดแบบนั้น หน่อไม้ให้เสียมันบ่เสีย แต่ถ้าหลายมื้อเกินก็มันสิแข็ง
นี่ เราก็ต้องดูอากาศอีกเทื่อนึง อากาศร้อนแฮงๆ ก็ส่งหยังก็
มันอยากเสีย
อันตราย มันอยากเสีย
หน่อนางดินหายากเด้อจ้ะ จักขุดจักควัดจักเขี่ย
เป็นบางมื้อ เป็นบางดอน
หนามเหนิมอีก
บางป่า บางป่าก็พอได้หา บางป่าก็สูง บางป่าก็เบิด
พี่น้อง FC ทางบ้านดอนยางทักมาว่าหน่อไม้กะซะออกหลายเลยเด้บ่าวเคน
บ่
เพิ่นเจอเฮาอยู่มื้อหาเพิ่นหาบ่กล้าทัก เพิ่นว่าย้านบ่แม่น ทักมาทางแฟนเพจเลย เมสเสจข้อความมาหาเลย
ไปหา
พาไปหาแหน่ ฮู้จักดอนหน่อไม้ที่ออกหลายๆ เลย บ่าวเคนสาวติ๊กไปแต่ละมื้อใช้คำว่าสุ่ม
ไปหาเอาใกล้ๆ เนาะ บ่กล้าเข้าลึกปานใด บ่จักดอน หรือว่าไม่จัก ไม่รู้ป่า เราก็บ่กล้าไปไกล
แบบนี้ต้องใช้อันนี้ มีด ลายหน่อไม้เด้อ ผู้ใดปอกบ่เป็นเบิ่งนี่เด้อจ้ะ มันจะเป็นลายของมันอยู่ นี่เด้ มันจะเป็นเส้นแบบนี้
ลมฮ้อน วูบเข้ามาเลย
ปกติหน่อไม้หน้านี่ค่ะ มันสิบ่เห็นได้หน่อแบบนี้ ส่วนมากมันสิเป็นหน่อนางดิน คนสิขุดก่อน อันนี้มันออกในคลองมันฮุก
มันหายาก มันต้องปีนต้องป่าย เขาเลยบ่เข้า
กับแคมทางนึงเด้อพี่น้อง หรือริมถนน คนมักก่ายหาหน่อไม้ค่ะ ผู้ใดว่าก็เข้าป่าใหญ่ เข้าลึกๆ แคมทางแล้วมันบ่มีคนหา น้อยหน่อแบบนี้
ทั้งลมทั้งแดด มีแนวมาตากแดดเด้เนาะ สิแห้งดี
เอาหยังมาตากล่ะ ป่าก็บ่ได้มียามนี้ บัดยามฝนอีหลีป่าหลายๆ หันลุงลี่ลุงตงหรือยกยอได้ค่ะ บ่มีฝนเด้อ
บ่มีแดดให้ตาก
เออ บ่มีฝน บ่มีแดดเด้อ ปอกเรียบร้อยแล้วก็เอามาล้างจ้ะ นี่ หน่อขาวๆ อ่อนๆ เอามาสับ ต้ม หมก ใส่หมูสับ สับคือจั่งเฮาสับหมากหุ่งนี่เด้อจ้ะ ถ้าตอนแกงจั่งเป็นตอนแบบจักเอา แต่ถ้าเป็นตอนเอามาหมกนี่ สับคือจั่งสับหมากหุ่ง หรือสิจักคือจั่งอันนั้นก็ได้จ้ะ แล้วแต่ผู้มัก พี่น้องมักเบิ่งตอนจัก ตอนจักกะบ่ได้ยาก มันตอนน้อยต้องระวัง อ่ะ เดี๋ยวพากันสับแล้วเลย เดี๋ยวพาพี่น้องไปหมกเนาะจ้ะ
เริ่มห่อแล้วนะ ตัดมาแป๊บเดียวใบตองเหี่ยวแล้ว ต้องตากแดด
แดดมันแฮง โอ้ย กรรไกรก็
กรรไกรบ่คมก็เลยบ่ตัด
<laughs> บ่เน้นสวยเด้อพี่น้อง ห่อบักใหญ่ เน้นแซ่บ โอ้ พริก มีอาวุธตัวนี้ ใบตองเฮากะแป๊บเดียว เครื่องตอนตำใส่นี่มีข้าวเบือ บักพริก แล้วก็หอมแดงด้วยจ้ะ ใส่เห็ดที่เฮาได้มานำ อันนี้ผักอีตู่กับผักเน่า ลูกโดด 2 เม็ด ห่อแบบนี้ คือเอาห่อเดียวแบบอิ่มๆ ไปเลย เสียบแบบนี้ด้วยจ้ะ เสียบสองบ่เป็น บ่แม่นหยังดอก นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย
น่าจะห่อแล้ว
โอ้ย
ไอ้
คือแบบบ่ต้องแกะสองห่อพี่น้อง
สี่ห่อบักไง
<laughs> เอารุ่นนี้โลด เบิ่งในใบจิกใบตองเพียง ใบตองเสร็จแล้วเด้อ เดี๋ยวพี่น้องว่าบ่เสร็จใบตองอีก
ครกนี่สิได้จักห่อบัดนี้
ครกนี่บ่ น่าจะประมาณ 10 ห่อบ่เคน ห่อละทัพพี นี่รุ่นนี้โลด ผักอีตู่วางบน ลูกโดดวางบน
ผักอีตู่ทั้งชะอมเนาะ ห่อนึง
จะได้หอมๆ ไปเลย เดี๋ยว อันนี้ก็ไอ้ก้านมะพร้าว ทางมะพร้าวเนาะเพิ่นเอิ้น เดี๋ยวก็ได้เลย อ่ะ ห่อไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาเบิ่งทีตอนสุกเนาะจ้า นึ่งได้สักชั่วโมงแล้วจ้ะ น่าจะสุกแล้ว เลือกห่อน้อยๆ ก่อนมาชิม ชุบน้อยบ่นี่ โอ้ย มันพืน มันพืน นะ เอาห่อนี้แหละ มาใส่จานก่อน ชุบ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  โอ้ย สุกเรียบร้อย ลืมบอกพี่น้องหมกใส่หมูสับด้วยจ้ะ นี่ ชะอม ลูกโดด เห็ดนำด้วยจ้ะนี่ เห็ดเอาไปผ่าแล้วก็ลวกต้มกับหน่อไม้เลย ชิมแบบนี้ เป่าก่อนเด้อ มันฮ้อน ยกออกจากเตาใหม่ๆ แบบนี้ อากาศก็ฮ้อน หน่อไม้ก็ฮ้อน ฮ้อน พี่น้องบอกสาวติ๊กว่าแต่ละพื้นที่ 39 40 41 45
โอ้ย มันเป็นพื้นที่ร้อน
อุ้ย ของเฮานี่ก็ประมาณ 39 40 พู้นบ่
พุ่นแหละเมือให้ โอ้ นี่รุ่นพุ่นแหละ
แซ่บมาก หมกหน่อไม้สด แซ่บเออ หมกบักหลายนึง ไปฝากช่างจักห่อสองห่อนะบ่าวเคนเนาะ
แม่น
ช่างทำบ้าน แซ่บ เอาเขากินต่อจ้ะ ลาพี่น้องละ นี่แหละเมนูแลงเฮา ได้หมกหน่อไม้นี่แหละ
ครับผม
บ่ได้หมกเบิดเลยจ้ะ สาวติ๊กต้มไว้พร้อม ต้มไว้จิ้มน้ำพริกพร้อมจ้ะ อ่ะ ลาพี่น้องเลยจ้า
เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า